คุณผู้ชมคะสดๆร้อนๆนะคะ แล้วก็ทำให้หายใจแรงมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
ดีใจกับคู่นี้ด้วยนะคะหมากคิมค่ะ สดๆส่งตรงจากสวิตภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ
เขาขอแต่งงานกันแล้ว
เย
คือเราดีใจมาก คือแหวนใหญ่มากคุณผู้ชมภาพนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เลยนะคะหมากเขาลงคิมเขาลงเป็นภาพแบบกอดกัน
้ อืม
คือส่วนตัวเนี่ยลุ้นมานานนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะรู้ว่าเขาเตรียมจะแบบขอเซอร์ไพรส์ตลอดคืออะไรคุณผู้ชมเห็นแหวนไหมคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
แหวนใหญ่มาก คือปัญหาหนึ่งเวลาที่เราจะขอเซอร์ไพรส์เนี่ยค่ะ คือกลัวแหวนหาย
เออ
คือจริงๆก่อนหน้านี้ที่เราเคยทั้งสัมภาษณ์นะคะแล้วก็ไปเจอมาคือหมากแล้วก็เพื่อนๆผู้จัดการเนี่ยคือ
ค่ะ เห็นหมากเนี่ยบอกว่าพกไปทุกที่เลยใช่ไหม
เขา plan น่ะใช่เขาพกไปทุกที่อ่ะไปทะเลก็กลัวมันหายอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ท้ายที่สุดเราถึงว่าเนาะทำไมมีแบบว่าช็อตยาย่าณเดชน์ไปด้วย
ดูมีการรวมตัวกันน่ะโอ้ค่ะ
โอ้ นะคะ เดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้นะคะ รับรองว่าพรุ่งนี้เราทำสกู๊ปเต็มอัดแน่นแน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ
กับหมากคิมเป็นคู่ที่เราลุ้นมาตลอดจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ชอบ
พูดคำนี้สั้นๆเลยสักทีนะ
เอ
โอ้สุด
ลุ้นมานาน
อ
ยอด
แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ธรรมชาติดีชอบ